สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Prakopdao Channel เย้ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาคัดแยกขวดเพื่อนำขวดที่เราคัดแยกที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปบริจาคให้กับโครงการคัดแยกขวดเพื่อ นำไปทำเป็นชุด PPE ให้กับบุคลากรทางการแพทย์เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงโครงการกันเนาะก็คือจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ชุด PPE นับเป็นเสื้อเกราะสำคัญที่จะปกป้องบุคลากรทางการแพทย์เพื่อช่วยบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ที่สำคัญควบคู่ไปกับการกำจัดขยะพลาสติกที่เพิ่มมากขึ้นสำนักสิ่งแวดล้อมจึงร่วมกับ Lost Plastic Thailand และพันธมิตรโครงการแยกขวดช่วยหมอส่งมอบให้บุคลากรทางการแพทย์เพื่อใช้ในการปฏิบัติงานดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยรวมโดยร่วมนำขวดพลาสติกใส พี อี ที สัญลักษณ์รีไซเคิลเบอร์หนึ่งซึ่งเป็นขวดน้ำขวดอัดลม ไปอัพไซเคิลเป็น เส้นใยทอผ้าเคลือบสะท้อนน้ำตัดเป็นชุด PPE เลเวล สอง ชนิดซักสะอาดใช้ซ้ำได้ ยี่สิบ ครั้งนะคะ โอเคโครงการเขาก็จะประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นโครงการให้อ่ะนี่นะคะโครงการแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ เราอ่ะจะส่งโดยการที่เราจะส่งไปรษณีย์ไปนะทุกคนเราเราจะไม่ได้เดินทางไปมอบด้วยไปส่งด้วยตัวเองนะทุกคนโอเคก็หลักๆเนาะก็ขวดน้ำสิบแปดขวดหกร้อยมิลลิลิตรหรอ หกร้อยมิลลิลิตร อันนี้มันลิตรหนึ่งอะเท่ากับว่าหกร้อยมิลลิลิตรเรามีไหมไซส์นี้ อ่านี่นี่เท่ากับว่าขวดน้ำเนี่ยค่ะสิบแปดขวดทำชุดเป็น PPE ได้หนึ่งชุดอันนี้ก็ขนาด หกร้อยมิลลิลิตรนะทุกคนนี่โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปทำกันแยกกันเนาะก่อนอื่นก็คือเหมือนที่เขาบอกเนาะก็คือเราก็แกะฉลากออกมาอันนี้เป็นขวดน้ำพลาสติกนะทุกคน ได้เฉพาะแบบใสนะคะได้เฉพาะแบบใสก็สามารถเก็บแล้วก็ทำให้มัน แบนๆแบบนี้ทุกคนแบบบีบเขาให้มันแบนแล้วก็ทำให้มันสะอาดนะทุกคนถ้าไม่สะอาดก็แนะนำว่าเอาไปล้างแล้วก็เอา ไปทำให้มันสะอาดแล้วก็ทำให้มันแห้งแล้วก็เก็บใส่ถุงเนาะถุงเราก็อันนี้เราทำการซื้อมาจากร้านเครื่องเขียนนะทุกคนอาจจะเบอร์ เบอร์อะไรไม่รู้จำไม่ได้เนี่ยจะใหญ่ประมาณนี้อันนี้ก็ใบละสิบห้าบาทนะทุกคนอันนี้เดี๋ยวเรา ก็ถือว่าเราช่วยบุคลากรทางการแพทย์เนาะช่วยแบบเอาจริงๆนะโครงการนี้มีประโยชน์นะทุกคนก็คือหนึ่งเนาะช่วยลดปริมาณขยะในในในประเทศเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็สองก็คือสามารถนำมารีไซเคิลทำเป็นชุด PPE ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ได้เนาะก็ ถือว่าลดต้นทุนเนาะโอเคแล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงการแพร่ระบาดของโควิดก็ทำให้ อ่ะ บุคลากรทางการแพทย์มีชุด PPE ป้องกันเป็นส่วนหนึ่งเป็นกองกำลังหน้าของเรานะคะ ที่จะแบบปกป้องอ่าประชาชนเนาะแบบปกป้อง แบบ คนแบบพวกเราอ่ะอืมให้ปลอดภัยจากโควิดแล้วกัน แล้วก็สามารถใช้ได้ถึงตั้ง ยี่สิบ ครั้งเนี่ยทุกคนถือว่าคุ้มมากๆในการกลับมา reuse recycle ใหม่เพื่อบุคลากรทางการแพทย์ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปคัดแยกกันเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราก็อาจจะ speed เนาะทุกคน อ่าเราจะบอกว่าเออเราไม่ได้มีแค่แค่แบบแค่นี้นะทุกคนเรามีเยอะมาก อ่าแต่เราแต่เราจะคัดแยกไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะมาดูเนาะแล้วก็จะทยอยส่งไปเราเราทำเสร็จถุงนึงเราก็จะทยอยส่งนะทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวเราไป speed กันไป โอเคทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็ สองชั่วโมงห้าสิบสี่นาทีนะคะ ประมาณนี้ ก็โอเคตอนนี้เราก็ทำการ ล้างขวดแกะอ่าฉลากออก แล้วก็บีบขวดแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เอาใส่ในถุงใส่แล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็ เดี๋ยวเรา ก็จะมาลองนับดูเนาะว่ามันจะได้ทั้งหมดกี่ขวดเนาะ คาดว่าจะทำชุด เอ่อ PPE ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ได้กี่ชุดเนาะ เดี๋ยวลองมานับกันเนาะ ไปไปกัน โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับขวดที่เราทำการ อ่า ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาฉลากออกเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ทำการแพ็คใส่ถุงแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะลองมานับดูว่า อ่ะ ทั้งหมดเราได้สามถุงนะทุกคนนี่ อันนี้สามถุง เดี๋ยวเราลองมานับดูว่ามันจะได้ทั้งหมดกี่ขวดแล้วเราเราลองมาดูว่ามันจะทำชุด PPE ได้อีกได้กี่ชุดเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามานับกัน หก เจ็ด สิบเอ็ด ร้อยห้าสิบสามขวดนะทุกคน ถ้า มันจะมีขวดที่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร แต่ว่าเราก็ตีไปกลมๆเลยทุกคนก็คือ สิบแปด ขวด ได้หนึ่งชุดเนาะ โอเค ก็ประมาณนั้น ก็ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม แต่เอา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หาร สิบแปด เนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หาร สิบแปด ก็จะได้ประมาณ แปดเก้า ชุดนะ แต่เราอะคาดว่า ได้ แปดจุดห้า ชุดนะทุกคน แต่เราคาดว่าน่าจะได้อยู่ที่ เก้าถึงสิบสอง ชุด เพราะว่ามันมี หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร ค่อนข้างเยอะเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกโค้ก เป๊ปซี่ อะไรอย่างเงี้ย น้ำอัดลมค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีน้ำเปล่าที่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรอะค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ขวดแบบเนี้ย เนี่ยไอหกร้อย มิลลิลิตรมี มีไม่ ไม่ ไม่ มีไม่เยอะอ่ะ อ่า แต่เราก็ตีไปกลมๆแล้วเนาะ ก็น่าจะได้สัก สิบสอง ชุดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า ไอ้สิบ อ่ะ เราตีว่า สิบสอง ชุด สิบสอง ชุด เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าชุด PPE ชุดหนึ่งมันราคาเท่าไหร่เนาะ ถ้าชุด พี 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 ชุด PPE อ่า นะคะ ชุดหนึ่งมันจะ สองร้อยห้าสิบสาม บาท ประมาณนี้นะทุกคน สองร้อยห้าสิบสาม บาทใช่ปะ เดี๋ยวเราจะลองคูณ สิบสอง เนาะ สองห้าสาม สองห้าสามคูณสิบสองชุด ก็ลดลดต้นทุน เขาเรียกว่าไง ลดที่ ลดละ พูดไงอะทั้งหมดอะมัน สามพันสามสิบหก บาทนะทุกคน สมมติถ้าบุคลากร ถ้าบุคลากรซื้ออะเนาะ อันนี้เราก็จะลด อ่าเขาเรียกว่า ลด save เงินของบุคลากรนะเนาะ แล้วก็อีกอย่างก็ช่วยลดโลกร้อนด้วยก็แบบขวดพวกนี้ก็เอามา reuse เอามารีไซเคิลใหม่เนาะทำเป็นชุด PPE เนาะโอ้ทุกคนได้ตั้งสิบสองชุดอะแล้วชุดหนึ่งอะ ใช้ได้ยี่สิบครั้งถูกไหมโหสิบสองชุดได้ยี่สิบครั้ง ก็ทั้งหมดจะถ้าสิบสองชุดเราจะใช้ได้ทั้งหมดสองร้อยสี่สิบครั้งเลยนะทุกคน โอเคก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มกับความเหนื่อยของวันนี้นะทุกคนก็ประมาณเกือบสามชั่วโมงอะตีไปอะสามชั่วโมงทุกคน เอาไปล้างเอาไปทำความสะอาด แล้วก็เอามาแบบสะบัดสะบัดหน่อย แล้วก็แบบมันก็แห้งนะทุกคน โอเคเดี๋ยว ยังไงพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวเราจะไป ส่ง ไม่เราอาจไม่ไม่ไปรษณีย์ก็แฟลชนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปลองส่งดูว่าจะหมดค่าส่งไปเท่าไหร่นะทุกคน แล้วก็ที่ซื้อถุงมาอีกก็สามถุงถุงละสิบห้าบาทเนาะก็เท่าไหร่อะ สี่สิบห้าบาทป่ะทุกคนอ่ะประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้ตอนที่เราไปส่งค่ะไป
คือใบเสร็จที่เราทำการส่งพัสดุนะคะ คือส่งขวดนะคะ เข้าไปที่ หน่วยคัดแยกเนาะ ที่ช่วยโครงการ ขวดพลาสติกช่วยหมอเนาะประมาณนี้นะคะทุกคนเราก็จะเสียค่ากล่องทั้งหมดสองกล่องกล่องละห้าสิบห้าบาททั้งหมดหนึ่งร้อยสิบบาทแล้วก็ ค่าส่งจำนวนสองกล่องกล่องละหกสิบห้าบาทนะคะรวมเบ็ดเสร็จก็อยู่ที่สองร้อยสี่สิบบาทในการส่งครั้งนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน
ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะที่เรานำขวดพลาสติกนะคะไปมอบให้กับอ่าเขาเรียกว่าจุดทำชุด PPE ให้กับ บุคลากรทางการแพทย์เนาะด่านหน้าของเรานั่นเองนะคะก็ถือว่าเรากับ อ่า F อ่ากับเพื่อนๆเนาะก็ทำบุญร่วมกันไปเนาะค่ะทุกคนก็ ช่วยๆกันได้ก็ช่วยๆกันนะคะช่วงนี้ก็ก็อย่าลืมอ่าเขาเรียกว่า save ตัวเองแล้วก็อย่าลืม save คนรอบตัวเราเนาะแล้วก็ เอ่อถ้า ยังไงก็ เป็นไปได้เนาะก็อยากให้ทุกคนแบบว่าอยู่กับบ้านเนาะอะไรเงี้ยหยุดเชื้อเพื่อชาติเนาะแต่ว่า
ก็เอาตามความสะดวกนะคะทุกคนถ้าจะออกไปไหนจริงๆก็อย่าลืมพกเจล พกอ่าแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะไปทำความสะอาดไปฆ่าเชื้อกันเนาะแล้วก็สำหรับ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนก็แค่จะมาแนะแนวว่าเฮ้ย แบบเราทำอะไรได้บ้างสิ่งที่เรามีอยู่อาจจะ ส่งผลให้คนอื่นได้แบบว่า หายจากโควิดเนาะอย่างน้อยเราก็ทำในสิ่งที่เราทำได้เนาะอย่างเช่นเราก็บริจาคขวดที่เราทานรับประทานหมดแล้วดื่มหมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะเอาไปให้กับอ่าจุดที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งต่อให้กับบุคลากรทางการแพทย์เนาะมันก็เป็นเรื่องดีๆที่สังคมไทยควรจะต้องมีเนาะก็คือการช่วยเหลือซึ่งตอนนี้โควิดก็ เอ่อระลอกหนักมากๆระบาดหนักมากๆก็ save ตัวเองนะคะทุกคนรักทุกคนนะคะแล้วก็อย่าลืม ติดตามช่องเรานะคะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ